สวัสดีค่ะพ่อทองลาค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อทองหล้า
เออ สวัสดีครับที่
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อทองลาเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ฟังเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของพ่อทองลาค่ะ ฝันว่าจังไดเนาะ
ฝันฝันว่าไปเลี้ยงควายฝันว่าฝันย้อนยุคฝันสมัยก่อนสมัยเก่า
ค่ะ
ฝันว่าไปเลี้ยงควายอยู่นาอยู่นาทงเคยเฮ็ดนาทางบ้านพ่อฝันว่าได้ไปไถหนนาไปเลี้ยงควายนำทุ่งนาไปเห็นคนตายไปเห็นซากศพคนตายมันเน่าแล้วตายก็ตายอยู่นาเจ้าของบ้าน
ค่ะ
เป็นจั่งใดน้อตำรวจสิบ่จับมันตายอยู่นาเจ้าของถามหาผู้ตายก็บ่รู้จักว่าไผตายจักคนมาจั่งใดมาตาย
ค่ะ
มันที่นี่ถามพี่ถามน้องว่าห่วยหมู่ข้อยนี่แหล้วฆ่ามันมันเป็นตาซังหลายก็เลยฆ่ามันหมกอยู่ป่าอยู่อยู่ทุ่งนาเจ้านะ
อืม
ตายจนเน่าจนเห็นเหม็นจึงจังเห็นเห็นศพนะ
ค่ะ
ไปเลี้ยงควายดอกจังเห็นบ่ไปเลี้ยงควายคือสิบ่เห็น
อืม ค่ะ
บัดนี้เจ้าพี่น้องฆ่าห่วยมันสิติดคุกเบิดซุ่มเบิดแจ้งตั่วนี่ว่า
จั่งใดต่อคุณพ่อ
บัดนี้ก็จักไปจั่งใดบาดนี้ว่าก็พากันมาเรือนแหล้วมาปรึกษากันว่าสิหนีหรือสิอยู่วะ
ค่ะ
อ้อบ่หนีดอกตำรวจมันบ่รู้จักดอกว่าไผฆ่ามันโดนแล้วแหม
ค่ะ
ศพก็จนเน่าว่าเห็นไหม
ก็เลยบ่หนี
เลยบ่หนี
ฮู้ฮู้บ่ว่าไผขาว่าพี่ว่าน้อง
ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่ล่ะค่ะแต่ว่าข้อยบ่ได้ฆ่านำหมู่เพิ่น
ค่ะ
รู้จักว่าเขาฆ่ากันเรื่องหยังนะ
เว้าง่ายง่ายคือพี่น้องร่วมมือกันฆ่า คือคนฆ่านี่ก็หลายคนบ่คุณพ่อ
หลายคน
โอ้ค่ะ
สี่ห้าคนฆ่าฆ่าค้นผู้เดียว
โอ ค่ะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายรวมกัน
แม่นว่าหมอนี่เป็นตาซังว่าซั้นได้ฆ่ามันว่า
ค่ะ
ฆ่าแล้วไปถิ้มอยู่ในทุ่งนาอยู่หม้องป่าเลี้ยงควาย
อืม จั่งใดต่อคุณพ่อบัด
บัดนี้
ปรึกษากันแล้ว
ปรึกษากันแล้วก็อยู่บ่หนีว่าตำรวจมันบ่รู้จักดอกว่า ก็เลยพากันอยู่ ไปไถไร่ไถนาเฉยคือคือบ่มีเรื่องมีราวคือบ่ได้มีหยังเกิด
คือปกติเลย
คือปกติธรรมดาเรา
ค่ะ
บางมันตายก็ถิ้มไปหั้นแหล้วจนเน่าจนเหม็นจนนี่ล่ะบ่มีไผมาถามข่าวเลยเดะ
ค่ะ
อุ๊ย
ตำรวจก็บ่นำ
บ่ตำรวจก็บ่นั่น
จั่งใดต่อ
ผู้ขามีจักคนบัด
ผู้ฆ่าก็มีห้าหกคนพู้นล่ะผู้ฆ่า
ห้าหกคน โอ้ ค่ะ
มีผู้หญิงนำบ่
ผู้หญิงผู้หนึ่ง
นอกนั้นผู้ชายเบิด
น้องผู้ชายเบิด
ค่ะ บาดนี้คุณพ่อฝันส่ำนี้เลยแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นพันสัตว์
สิตีตัวเลขเป็นตัวใดคุณพ่อคันฝันแนวนี้
ว่า คนตายมันก็เป็นศูนย์แน่นอน
ค่ะ
ไปนาไปตายอยู่นาเจ้าของมันนาก็ต้องหนึ่งไปซั้นติ
อืม นาหนึ่ง
เออ
ตายศูนย์
ผู้ชายห้าหกคน
เออผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะ
หาเอาหาหนึ่งไปหาหาหนึ่งศูนย์ไปซั้นติ
ห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งห้าจั่งซี้บ่คุณพ่อ
แม่น
โอ้ ค่ะ ตีตัวเลขจากความฝันเนาะ
มันก็ มันก็ยังซั้นตั่วเนาะผู้ตายเนาะตายอยู่นา
ค่ะ
นานี่เอาเป็นห้าซะนา
อืม โอ้ นาเอาเป็นห้า
เออนาห้า
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ตีเองเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น คิดว่าสิแม่นตัวนี้ล่ะที่คิด
ศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่น
หนึ่งห้าศูนย์จั่งซี้บ่
แม่นกลับไปกลับมานี่
โอ้ หมุนเอาในสามตัวนี่ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ บัดนี้ก็ตื่นเลย
เลื่อนเลขของแม่เลย
ที่ตกใจก็คือญาติพี่น้องฆ่ากันเอง
แม่น
ร่วมมือกันฆ่า
แม่น
อื
ค่ะคนทั้งอื่นแม่นบ่
มค่ะ
ฆ่าคนทางอื่นบ่แม่นฆ่าพี่น้องเจ้าของ
ค่ะ อืม ค่ะ เคยฝันจั่งซี้บ่คุณพ่อ
ก็บ่เคยฝันจักเที่ยฝันแนว
ศพนี่ก็แบบเละแบบเน่า
แบบเน่าเปื่อยเน่าพู้นล่ะ
มีหนอนบ่พ่อสังเกตบ่
มีมีมี
หนอนก็เจาะอีก
หนอนเจาะอยู่อยู่อยู่หั้นน่ะอยู่ใน้ป่า
โอ แต่ว่าหนอนนี่ก็เป็นหนึ่งได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าตัวเลขของคุณพ่อก็มีศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งจั่งซี้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
วนเอาเวียนเอาตัดเอาอยู่ในนี้ล่ะ คุณพ่อนี่อายุเท่าใดคุณพ่อ
ห้าสิบเก้าเด้
ห้าสิบเก้าปี บาดนี้ในความฝันบ้านเลขที่ที่ไปปรึกษาหารือกันว่าสิเอาจั่งใดนั่น รู้บ่คุณพ่อบ้านเลขที่
บ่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 รู้เลย
เพราะว่าเป็นบ้านหลังเก่าบ้านเก่า
แม่น
อ๋อ เป็นบ้านเก่า
อายุผู้ขาหูบ่
บ่บ่รู้แหล้ว
เพราะว่าหลายคนเนาะ
หลายคน
คนฆ่าหลายคนร่วมมือกัน ค่ะ นี่ก็เป็นความฝันของคุณพ่อทองหล้าเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีเป็นตัวอื่นได้ก็อย่าลืมแบ่งปันใต้คลิปเนาะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อทองลามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อทองหล้าเนาะค่ะเนาะศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ค่ะห้าศูนย์หนึ่งค่ะ อายุพ่อทองหล้านี่ห้าสิบเก้าปีค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน คือเก่าค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านอย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะเนาะจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญค่ะท่านผู้ชม ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเรือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่ศรีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ
สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ